คำถามสำคัญที่เป็นประเด็นในการพัฒนาเมืองมาทุกยุคทุกสมัยคือในอนาคตชีวิตเมืองและเศรษฐกิจของเมืองจะเป็นยังไง สิ่งที่เรามีความจำเป็นที่จะต้องทำการศึกษาและมีฐานความรู้อย่างเหมาะสมก็คือการใช้ข้อมูลเมืองที่มีอยู่มากมาย มาทำการรวบรวมประมวลผลทำการบูรณาการสู่รูปแบบของการวิเคราะห์ที่เหมาะสม เพื่อจะบอกว่าณสถานการณ์ ปัจจุบันเมืองมีรูปแบบอย่างไร และจะมีแนวโน้มทิศทางอย่างไร เพื่อจะนำไปสู่ภาพในอนาคตอย่างเหมาะสม เพื่อการจัดเตรียมโครงสร้างพื้นฐานทั้งของภาครัฐ ของภาคเอกชน และของประชาชน เพื่อสอดคล้องกับการพัฒนาต่อไปในอนาคต